ตกปลาเก๋าประสบผลไม่สำเร็จวันนี้เราเลยมาเล่นปลาเห็ดโคนซะเลย นี่มาแล้วตัวแรก อืมเข้าท่าเข้าท่า อันนี้ปลาเห็ดโคนนะครับ นี่ตกปลาเห็ดโคนครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลงไปได้ตัวเลย เฮ้ยเข้าท่าว่ะ นี่นี่นี่ ไงมาตัวที่สองแล้ว นี่ ไปสองแล้วครับ ติ่งกระดิ่งแมวไปเลย เห็ดโคนสวยๆจ้า ฮะ เหรอ เห็ดโคนตัวสวยๆเปิดเปิดฝาถังหน่อย
ขึ้นไปข้างในที่ตรง
นี่ ตาท่า เหรอ เดี๋ยว ตอนนี้ได้ไปแล้วสองตัว <laughs> มาตอน ห้าโมงละห้าโมงเย็น ห้าโมงกว่าๆด้วยห้าโมงประมาณห้าโมงยี่สิบ อ่า เราได้มาหนึ่งเอ้ยเราได้ไปสองละ อืม ไปเล่นปลาเก๋าเล่นยากเลยนี่มาเล่นเห็ดโคนนี่ให้มันง่าย โอ้โอ้โอ้ปักมือปักมือ เห็ดโคโลล่น บางที่เขาก็เรียกปลาทรายนะครับ อืม อืมตำปลาเล็กได้อีกตัวละ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เออ ไม่อยู่โอ้โหตัวนี้ไม่อยู่ครับ อ่า เสียดาย ไม่อยู่ไม่อยู่ เลือกกินดีนะกินดีนะ เดี๋ยวจะ เสียบเจียใหม่ลงไปใหม่ ได้ได้ได้ รู้แนวทางของเราแล้ว ว่าเราควรจะตกปลาแบบไหน เราเหมาะกับปลาเล็กครับ อ่าทำไมมา ไปโคนเนี่ยเขา ดูใน YouTube นะมาตกเนี่ย เขาบอกว่าเวลามันมาก็จะมาเป็นฝูงเป็นคู่นะ มาดูใน YouTube นี่ถ้าเจอจุดมันนะสนุกเลย นี่ไปดูใน YouTube กันมา หย่อนปลาเก๋าอยู่นานไม่ได้ผลประสบผลไม่สำเร็จ มีตอดนะ เอออยู่แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ใหญ่ว่ะหนัก มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย นี่ไงเอ้ยให้ไปเลย ไอ้เห็ดโคน นี่ใส่สวยใส่สวย อืม ฮ่าเท่ไปเลยไหมล่ะ ครับ ใส่เท่ๆตัวที่สามแล้วนะครับเนี่ย ตัวที่สามแล้ว โอ้โหเฮ้ยลงไปในหม้อ ตัวที่สามแล้ว เราได้สามละ คราวนี้สนุก คราวนี้อาจจะมาอย่างนี้ทุกวันก็ได้นะเนี่ย ตอนเย็นๆ อากาศไม่ร้อนด้วย ใช่ไหม มันฉลาดแล้วเหรอเอามีดเอาอะไรมาหั่นกินค่อยๆหั่นกินเหรอ ไม่กระตุกนะ ไม่ได้นะมาฉลาดตอนนี้ไม่ได้ อืม ทะเลระยองครับ นี่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ ตรงข้ามกับโรงน้ำปลาไหม เนี่ยโรงน้ำปลาเออใช่นะโรงน้ำปลาอย่างนี้ อ้าว กุ้งหั่นเป็นชิ้นๆมาเกี่ยวตกปลาเห็ดโคนกัน ตอนกลางคืนดูซิจะได้ตัวไหม อ่าค่ำแล้วนะครับมืดละ ยังเงียบอยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำนะ เราจะตีตอนกลางคืนกันดูซิจะได้ไหมตัวไหมตอนกลางคืนตอนปลาเห็ดโคน ตีไปเลย เปิดไฟหัวหน่อย ว่านี่ ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ยไอ้นี่เหรอ โอ้โห ไอ้ที่ต่อตึกตักตึกตักนี่คือนี่นะ ไอ้เราก็นึกว่าเป็นปลา เห็ดโคนแหมต่อเป็นวุ่นวายวุ่นวายอาหารกูไปกินสักเกลี้ยงเลย ไอ้นี่บอก อืมมันขึ้นมาแล้ว ไปเลย เดี๋ยวปลาอะไรเนี่ย มันกินเหยื่อเกือบจะหมดอยู่แล้วเนี่ยปลาอะไรไม่รู้ อ่าปล่อยไป อ๋อมันก็คืนมาพอดี กระพงปานตัว ไซส์นี่ไม่ต้องพูดถึง <laughs> มาแล้วกระพงปานไซส์นี่ไม่ต้องพูดถึงรออย่างเนิ่นนาน งานครับตกเห็ดโคนครั้งแรก ดูได้กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวนะครับ <laughs> เห็ดโคนครั้งแรกของเรา ยังไม่ <coughs> ยังไม่ซานนานโอ้ยังไม่ซำนาน <laughs> อ่ะแค่นี้น่าจะแกงป่าได้อยู่เขาว่างั้น